ตาดา ก็จะเป็นวิธีทำสลามนะคะ ก็จะเป็นสลามกาวใสนั่นเอง ก็มีวิธีทำดังนี้นะคะ ก็ ก็ตาน่ะทาน ตานะได้ใส่แบบ ใส่กาวแล้วก็สีผสมอาหารลงไปแล้วนะคะ ก็ก็ทำเป็นแบบนี้ก่อน
นี่คือสีผสมอาหารเหรอคะ
ค่ะ ปรบมือหน่อยเร็ว ก็ ใส่เข้าไปมันก็ไม่ค่อยเข้ากันนะ ไม่รู้สีอะไรมาจากไหน ก็ใครอยากสั่งก็สั่งได้นะคะ เป็นเซตทำสลามก็จะมีเป็น น้ำยาทำสลามตัวนี้ แล้วก็กาว กาวใสกาวใสไหน นี่กาวใสนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยว กาวใสนะคะ ก็จะมีกระปุกแถมให้อีก สองกระปุกนะคะ ก็จะเป็นแบบอย่างนี้เองแล้วก็ช้อนคน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะคนให้เสร็จก่อนนะคะ
และสีนะคะ
ค่อยค่อยมาดูกันใหม่นะ Stop.